รถเขาก็อดซ่อมเบิกมิด ลงอยู่ดอกสองขีดแดกเข้าไปหมูกระทะ สิไดเอทก็ยังเฮ็ดบ่ได้อาหารไทยแต่มันแซ่บอีหลีซาไข่มุกเนยกรอบก็มี ซาดนี้เบิดซาดนี้คงบ่จ่อยดอกค่ะ
เรา feel แบบหนาวมากๆเลยเนาะ
แต่พอมาเจอกับเธอเธอเป็นถึงเทรนเนอร์กามเบอร์เรอสูงยาวเขาก็ใหญ่
ดูจากสภาพแล้ว
อยากให้ซอยซอยซอยได้ไหม ซอยแก้มน้องให้คนดีได้บ่ อ้ายเอ้ามาละบละบละบละ ให้น้องแน่บละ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 ให้น้องแน่ตายแท้ๆถ้าอ้ายบ่เบิ่นให้ มาแล้วสวัสดีค่ะ พี่ออนอายุเท่าไหร่ครับ FC จากอุดรราชธานี
สวัสดีค่ะพี่ออนอายุ31ปีจ้า31ปีกุมภานี้ก็สิ32ป๊าดคือไปหนาคักแท้อายุแหม ซ่างมันเถาะเนาะพี่น้องเนาะอายุหลายก็ซ่างมันเถาะมีหัวใจคือกันนั่นล่ะ
นะ
<laughs>
หนาวอ่ะ
หนาวหนาวจริงหนาวจริง
อืม
สวัสดี14คนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินบ่คะได้ยินเสียงบ่น้อ เออหลังๆมาเขาชอบแบบเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ยเขาชอบพูดว่า โทรศัพท์พี่อะมันไม่ค่อยได้ยินเสียง
เหรอ
มันเป็นญ้อนหยังวะมันเป็นญ้อนแบบ คือเป็นคนอาบน้ำแล้วมักเอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำนำเดะ
พี่ลอง มันชื้นไง
ไปเปิดเพลงฟังจั่งซี้ค่ะ มักเป็นแบบนั้น
เออ พี่ลองเอา cotton bud ตีถูๆไว้ตรงนั้นดู
สวัสดีค่ะแม่ทูนแม่ทูนสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
หนาวไหมลูกหนาวค่ะ ลูกชายพ่อเกิดปี34 34แสดงว่า เป็นพี่หนูปีหนึ่ง พากันกินตำบักหุ่งนะ มันไกลไปใช่ไหมหรือยังไง
อืม
เขายังไม่อีกไหม
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคแค่นั้นเนาะเมื่อกี้อ่านไม่เห็น สวัสดีครับคนสวยจากนครศรีธรรมราชครับป๊าด
นั่งฟังเลย
FC จากนครศรีธรรมราชเลยบ่ค่ะ
โอ้
จากใต้เนาะ FC จากใต้ คนใต้
สวัสดีค่ะ โอ้ยหนาวหนาว
คนใต้กินข้าวแล้วไหมค่ะ ไปดูประเทศ ที่ประเทศเรายิ่งหนาวมาก อ๋อแม่ทุนอยู่ลาวเหรอคะตอนนี้ ทำไมสวยจังเลยครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ น้อยน้อยมาหาไปบ่ค่ะ อ๋อขึ้นแล้วครับ มักสาวอ่อนแท้น้อเอ้ยมักอีหลีบ่น้อบ่แม่นคารมซื่อๆบ่ แม่นคารมซื่อๆบ่น้อ สวัสดีค่ะลูกออนส้มป๊อกรักษาสุขภาพด้วยลูกขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ อืม
ข้าวกินข้าวจี่ค่ะ ข้าวจี่แบบบ่ต้องทาไข่ข้าวจี่โรยเกลือซื่อๆแซ่บๆ สวัสดีน้องออนน้องส้มป๊อกค่ะสวัสดีค่ะพากันมันๆเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใช่ค่ะไปเมื่อเช้าอ๋อ
อันนี้พี่ใช้ไวไฟหนูอยู่ปะ
ไม่
อ๋อ
ปิดได้เลยค่ะ สวัสดี59คนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ แม่ทูนไปเล้าตั้งแต่เมื่อเช้า อย่าไปแย่งอย่าไปแย่งน้องเงาะนะครับ <laughs> บ่แย่งดอกค่ะ กดติดตามแล้ว2ครั้งขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า สองสาวแม่ FC เงาะน้อยจ้าอ๋อสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พากันหนาวหลายค่ะออกเต็นท์บ่ได้อยู่ตั้งแต่ในเต็นท์เลยค่ะ
อืม
อยู่แต่ในเต็นท์ เก็บตัวก็สิออกไปแต่ยามแบบ ขึ้นเวทีเนาะ
วันที่ 15
ป๊า ด
อ๋อ
อากาศจะลดลงเหลือ9องศา แต่12องศามันขึ้นก็สิตายแล้วพี่น้องคะ
จริงค่ะ
หนาวหลายหนาวหนาวหนาวบักคักเลย <laughs>
อ้วน
เดี๋ยว
อ้วนนะเราเนี่ย
<laughs>
อะไรที่จังหวัดอะไร
แสดงที่ขอนแก่นค่ะ
อยู่วันนี้อยู่ขอนแก่นนะคะ
มื้อนี้อำเภอโคกโพธิ์ชัยค่ะจังหวัดขอนแก่น อำเภอโคกโพธิ์ชัยจังหวัดขอนแก่น กินข้าวไปน้อค่ะ
อิ่มอ่ะ หนูยังมีกล้วยอีกนะ กล้วยไว้ไหน อ๋อ ทั้งหนาวทั้งเผ็ด
พากัน เบิ่งซื้อแนวมากินค่ะ ตำไทย
อืม
ตำมะยม
ตำมะยม ยำมะม่วง
ยำมะม่วง
คือมีอะไรที่ แบบว่าตำตำยำยำเนี่ยค่ะ
<laughs> กินแบบพร้อมขี้แตกแรง
อืม
ป๊าดคือหนาวคักแท้ เรียกเงาะน้อยมานั่งนำแหน่ครับน้องเงาะบ่รู้น้องอยู่ไสแหมค่ะหนูมาฮอดงานบ่ทันได้พ้อน้องอยู่เดะค่ะ
ยังตอนนี้ยังไม่เจอเลยเนาะ เอาจริงๆเรานอนบนรถอะ ตั้งแต่เช้าเนาะ
อืม
นอนบนรถบัสค่ะตั้งแต่เช้าบนลง
จนฮอด5 โมงแลงอะค่ะ
ใช่ตื่นอีกที5 โมงเย็น
แม่กดติดตามสองสาวสักพักแล้วค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ลองเลื่อนอ่าน
เมื่อเช้านครพนมยัง8 องศาเลยอีหลีบ่ค่ะอุ๊ยแต่ว่าวันนั้นน่ะวันนั้นเนาะที่เราไปนครพนมเนาะ
หนาวเหมือนกันนะ
มื้อนั้นเป็นมื้อแรกของการหนาวเลย
ใช่
นครพนมหนาวมาก หนาวแรงค่ะ
ไม่หมายถึงว่าเลื่อนลงมันคอมเมนต์ที่ยังไม่ได้อ่าน
ตำไทยมะยมตำนานไหมครับ
<laughs> แล้วมันมีอันที่เรายังไม่ได้อ่าน
สวัสดีแม่บีสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกการทักทายด้วยนะคะ
มีไหม อ่านแล้วอ่านแล้ว
สวัสดีนะคะสวัสดีจ้าน้องออนน้องสป๊อกสระบุรีก็หนาวจ้าโอ้หนาวคักแม่นบ่ค่ะ
สวัสดี
ที่นครศรีธรรมราชก็หนาวครับช่วงนี้ คลื่นลมก็แรง ทางไอ้ทางปกติทางใต้นี่สิบ่ค่อยหนาวปานใดเดะเนาะค่ะเพราะว่าทางใต้นี่สิมีแต่ฤดู
มาเติมปาก
ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนแม่นบ่ค่ะฤดูร้อนกับฤดูฝนฤดูหนาวมันก็แทบจะไม่มีเลย
นี่เขา
ถ้ามีก็สิแบบว่าเป็นเย็นๆแหน่นิดหน่อยจั่งซี้แหมค่ะไปถ่าย MV ไปถ่าย MV อ๋ออ๋อเงาะน้อยเงาะน้อยไปถ่าย MV บ่
น่าจะ
อ๋อน่าจะแม่นนะคะเพราะว่าพวกหนูก็เพิ่งลงจากรถหว่าง5 โมงแลงเนี่ยค่ะ
ง้อน้อยนี่พระเอเจ้าอะไรนี่เขาเรียกพระเอกMV
ลงจาก
ทุกเพลงเลยมั้งเนี่ย
พระเอก MV เจ้าเงาะพระเอก MV
เขาคิดมากช่วงนี้ง้อน้อย
ข้าวจี่ค่ะ <chuckles>
อิ่มแล้วอ่ะ อิ่มก็บ่นนะคะไม่อิ่มก็บ่น
กินแล้วก็นอนพี่น้องเมื่อคืนนี้หนูเป็นอาการบ่ดีนะคะหนูเป็นทรงสิไข้ หนูก็เลยกินยาดักไว้ แล้วบัดทีนี้ กินยาแล้วมันมีอาการง่วงเนาะ หนูนอนแหมพี่น้องหนูตกฉากห้าเต้ยลาหนูก็บ่ตื่น หนูนอนหลับแบบบ่รู้เรื่องเลยค่ะ เอาเนี่ย ขึ้นไปฉากห้าคือขึ้นฉากด้วยกัน เน็ตแถวนี้บ่ดีเลย
หืมไปอยู่เลยแล้วเหรอ
เน็ตแถวนี้บ่ดีเลย หมุนกระตุกบ่ชัดเลยบ่ชัดบ่ค่ะ
หนาวมากหนาวแบบ
มาแบบสุด
หนาวจริง
ๆบ่ชัดค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตดูเน็ตแป๊บนึงค่ะ ออกไปเลยอ่ะ มันหายเลย
ชัดหรือยังคะ
ตอนนี้ชัดหรือยังคะพี่
หนูว่าของหนูชัดไหม
ชัดไหมเนาะค่ะ มันด้วยความที่มันอยู่บ้านนอกน้ำเนาะ
อืม
อยู่เขตบ้านนอกด้วยแล้วก็เดี๋ยวสักหน่อยคนพอคนเริ่มทยอยมา คนก็ใส่สัญญาณหลายค่ะ พอใส่สัญญาณหลายแล้วมันก็แบบ แย่งสัญญาณกัน กดติดตามให้แล้วเด้อหล่าออนขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
อืมคิดอะไร อ๋อภาพมันแตก
หนาวมากเลย
ภาพมันแตก
อืม ป้าตำบักยมก็แซ่บแซ่บ แซ่บแห้งค่ะ มันแตกมากเลยเหรอ
คือเก่าครับบอชัดเลย
อืมต้องทำยังไงอ่ะ
อืมเอาไม่ได้ว่ามันสัญญาณมันไม่ดี
ไลฟ์ใหม่ไหม
ไม่สัญญาณมันไม่ดี
ของหนูคือกี่ขีด
เต็มนะ
เน็ตก็4 เมกเลยนะ อินเทอร์เน็ตอ่ะ4 เมกเลยนะ
จะเอาช่อง ไลฟ์คู่ไหมหรือยังไง
เอาช่องนะ หมุนละ
เออ
ไม่หมุนละสัญญาณไม่ดี
อืม สัญญาณไม่ดี
ไม่ยัง
ไม่ได้ ครับ
คนลดเลยหายเลย
ก็สะดุด
คนหายหมดเลย
อืม
เอาของหนูได้ดิ
หนูว่า YouTube น่าจะเหมือนกันหรอมั้ง ก็จะได้เพจ
อ่ะ
นะ
แล้วเสร็จก็ เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนช่องทางการไลฟ์ไปไลฟ์ที่เพจน้องส้มป๊อกนะคะ มันบ่เสถียรไหมคะพี่น้องคะ
อืม
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะพบกัน ได้น้องส้มป๊อกนะคะเดี๋ยวย้ายไปอยู่ที่นู่นนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ